วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกัน คนที่เคยกลั่นแกล้งด้อยค่าคุณ เขามีความลับอะไรในใจ ความลับที่เขาซ่อนเอาไว้ในใจคืออะไร ทำไมในอดีตคนคนนี้ถึงบูลลี่กลั่นแกล้งคุณ เราก็มาเริ่มกันนะคะ 5 ใบแรกเนี่ยก็ดูตัวคนคนนั้น 5 ใบ ถัดมาดูตัวคุณ คนคนนี้รวยกว่าคุณนะ บุคคลผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่ขี้นินทา เนี่ยขี้นินทาชอบเอาชนะ เป็นคนที่แบบไม่กลัวใครใจนักเลง แล้วก็เป็นคนที่แบบโกหกเก่ง บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เขา รวยกว่าคุณมาก ฐานะเนี่ยรวยกว่าคุณมาก เขาเป็นคนชอบเอาชนะ เขาเป็นคนไม่กลัวใคร เขาเป็นคนขี้นินทา เขามีความรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ แต่งเรื่องออกมาพูดโกหกเยอะแยะไปหมดเลย ตัวคนคนนี้ เขาก็เป็นคนที่โกหกเก่ง เนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่โกหกเก่งเหมือนกัน เขาก็มีเรื่องลึกลับปิดบังคุณก็เยอะ คนคนนี้เขามีความลับ เยอะมาก และเขาก็เป็นคนที่โกหกเก่ง เมื่อคนโกหกสองคนน่ะมาเจอกันเนี่ย มันเหมือนผีเห็นผีอ่ะ คนคนนี้เขารู้นะว่าคุณน่ะมีเรื่องปิดบัง แล้วก็ไม่ได้พูดความจริง แต่เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนมีเสน่ห์นะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนหน้าตาดีเขามองว่าคุณเนี่ยมีคนนิยมชมชอบเยอะแล้วก็ เหมือนกับจะนิสัยเหมือนเด็กๆอ่ะบางทีเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่แบบอะไรอะไรก็เงินน่ะเหมือนกับว่าถ้าคุณน่ะจะคบหาอะไรกับใครอ่ะผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนลึกลับเหมือนกันนะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนลึกลับเป็นคนฉลาด คนคนนี้อาจจะมองคุณในด้านไม่ดีสักเท่าไหร่อ่ะเหมือนคนคนนี้เขาจะมองคุณในด้านไม่ค่อยดีนะ เขามองคุณในด้านไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าเขารู้ว่าคุณอ่ะมีเรื่องปิดบังอ่ะเยอะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า เขารู้ว่าคุณอ่ะมีเรื่องปิดบังเยอะแล้วเขาแบบเหมือนพยายามจะแฉความลับคุณอ่ะ แต่ถ้าถามว่าคนคนนี้รวยไหมคนคนนี้รวยนะ เป็นคนที่แบบรวยมากมีทรัพย์สินมรดกแบบเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเขาเป็นคนที่รวยมาก แล้วก็ บุคลิกลักษณะก็ไม่ใช่คนขี้เหร่นะ เป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอะแต่ว่าบุคคลคนนี้เหมือนเขาจะแบบ คล้ายๆกับว่ายังไงอะ เขาเป็นคนที่ดูลึกลับอะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูค่อนข้างลึกลับแล้วก็เป็นคนใจร้อน รูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะได้มาตรฐานอยู่ประมาณเป็นดาราได้เป็นดาราได้เลยแหละ สามารถเป็นดาราได้ไม่ใช่คนขี้เหร่ คนคนนี้อาจจะเกิดวันอังคาร เกิดวันเสาร์ มันมีสองทางเลือกอะ หนึ่งก็คือแบบ ฟ้องร้องแบบเป็นคดีกันอะหรือไม่ก็ คืนดีกันอะไรแบบเนี้ย มันมีสองทางเลือก มันมีสองทางเลือกนั่นก็คือ มิตรภาพแล้วก็คดีความ พระเสาร์เนี่ยไม่ถูกกับพระอังคารเป็นคู่ศัตรูกัน อันนี้ก็คือฟรีดอมอ่ะอิสรภาพ เหมือนคุณกับเขาอ่ะไม่ถูกกัน เหมือนคุณกับคนคนนี้ ไม่เหมือนคุณอ่ะกับเขาเนี่ยไม่ถูกกัน พระเสาร์เนี่ยไม่ถูกกับพระอังคารเพราะว่าพระอังคารอ่ะมาแย่งเมีย แต่ไพ่มันบอกว่ามันจะจบลงด้วยฟรีดอมนะ มันจะมีเสรีภาพมิตรภาพหรือไม่ก็เนี่ยคุก ทางเลือกมันมีสองทางอ่ะถ้าไม่ฟ้องร้องเป็นคดีความกันอ่ะก็อาจจะแบบต้องเจรจาไกล่เกลี่ยกันก็ได้ เพราะว่าเหมือนมันจะแบบไม่ถูกกัน เขามองว่าคุณอ่ะเป็นเนี่ยเป็นนกสองหัวเป็นคนสองบุคลิกอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนเขาอยากให้คุณแบบตายไปซะอะไรประมาณเนี้ย มันมีความเสี่ยงที่ว่าเขาไม่อยากจะทำรุนแรงด้วยนะเหมือนกับว่าแบบ เหมือนเขาอะอยากให้คุณอะไปให้พ้นๆอะ ออกจากวงการไปอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณเป็นทนายความก็เขาอยากให้คุณเนี่ยออกจากวงการทนายความไปขายผักซะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย โกหกเก่ง เนี่ยเป็นนกสองหัว เป็นคนสองบุคลิก เขาอยากให้คุณไปซะ แต่เขารู้นะว่ามันเสี่ยงแล้วก็ทำได้ยาก สิ่งที่เขาทำก็คือดูไปเรื่อยๆสิ่งที่คนคนนี้เขาจะทำอ่ะนั่นก็คือเขาจะดูไปเรื่อยๆเพราะมันเสี่ยงมันเอาชนะยาก เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่า เขามองว่าตัวเขาเนี่ย มีบางอย่างที่เขา ต้องรักษาเอาไว้อ่ะเขาก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงกับคุณอ่ะ มีบางอย่างที่เขาจะต้อง รักษา มันมีบางอย่างที่ว่าเขาต้องรักษา เขาก็เลยไม่อยากเสี่ยงกับคุณ แต่คนคนนี้เขาอยากให้คุณอ่ะแบบเหมือนไปให้พ้นๆอ่ะ ตายตายไปได้ยิ่งดีอะไรประมาณเนี้ยถ้าตายได้ตายไปเลยอะไรเงี้ยคือความคิดเขาอ่ะคือเขาอยากให้คุณเนี่ยไปให้พ้นๆซะ รีบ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 แบบ จะไปตายที่ไหนก็ไปอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้ลงมือทำอะไรอ่ะเขาก็แบบเหมือนอยู่นิ่งๆอ่ะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นห่วงลูกก็ได้นะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยคือแบบ hunter อ่ะเหมือนแบบ เป็นคนชอบ เนี่ยเป็นพวก farmer ชาวนา hunter ก็พวกแบบ เก็บของป่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องสู้กับคุณน่ะเพราะว่า เขาเห็นว่ามันมีแต่ความเนี่ยอันนี้คืออิจฉาริษยานะความอิจฉาริษยา โรคซึมเศร้า ทารก อุปกรณ์ถอนฟัน ไดเอท ชนเผ่านักล่า เลเบลพวกหัวกบฏ ขาดทุน เขากลัวว่าจะขาดทุนน่ะเขาก็เลยไม่ค่อยอยากยุ่งกับคุณมั้ง เหมือนแบบ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง ไม่คุ้มที่จะทะเลาะด้วยไม่คุ้มที่จะเสี่ยงไม่คุ้มที่จะทะเลาะด้วย คุณไม่คุ้มค่าที่เขาจะ คุยด้วย เหมือนกับว่าคนคนนี้เขามองว่าคุณอะไม่คุ้มค่า เหมือนแบบ ไม่มันไม่คุ้มค่ามันเหมือนแบบ หลายๆอย่างอะมันดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ เลเบลนี่คือพวกดื้อรั้นนะพวกบุปผาชน คนอื่นเขาไปรบกันอ่ะแต่พวกบุปผาชนเนี่ยจับกลุ่มรวมกันเสพยา อันนี้ก็เป็นพวกชนเผ่านักล่าพวกกินคน อันนี้ก็ความอิจฉาโรคซึมเศร้า พวกชนเผ่านักล่าพวกหัวกบฏ อันนี้เขารู้สึกว่ามันขาดทุน คนคนนี้เขารู้สึกว่ามันขาดทุนถ้าจะต้องทะเลาะกับคนแบบคุณน่ะ เขาอยู่เฉยๆเลี้ยงควายอยู่กับบ้าน คนคนนี้เขาคิดว่าเขาอยู่เฉยๆเลี้ยงควายอยู่กับบ้านกินเค้กเลี้ยงเด็ก ดีกว่าอันนี้คือการลงโทษนะเป็นอุปกรณ์ทรมานอะไพ่ใบนี้หมายถึงการลงโทษเนี่ย victim คือเหยื่อ คือ มันมีทางเลือกอยู่สองทางอะ มันมีทางเลือกอยู่สองทางนั่นก็คือถอย กับสู้ เขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับการที่จะต้องมาทะเลาะกับคนแบบคุณอะ เพราะเขามองเห็นว่าคุณอะเป็นคนที่ มีความอิจฉาริษยาคุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย แล้วคุณก็เป็นพวกเนี่ย ชนเผ่านักล่าเนี่ยพวกแฮนนิบอลอ่ะพวกกินคนอ่ะ เนี่ย เขามองว่าคุณอ่ะ ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง ไม่คุ้มเอามากๆเพราะเนี่ยคือชนเผ่านักล่านี่คือเหยื่อความอิจฉาริษยาโรคซึมเศร้า แล้วก็ คุณเป็นคนชอบเอาชนะเป็นคนที่ ไม่คุ้มที่เขาจะทะเลาะด้วย เพราะเขารู้สึกว่าเขาเอาเวลาไปเลี้ยงลูกดีกว่า คือหลักๆเลยคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับบ้านเฉยๆกินเค้กเลี้ยงลูกอ่ะ ดีกว่าทะเลาะกับคนอย่างคุณอ่ะ เขาคิดว่าเขาอยู่กับบ้านเฉยๆเนี่ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะเฮ้ยมันได้เงินนะแล้วก็กินเค้กไดเอท แล้วก็อยู่กับบ้านเลี้ยงลูก มันดีกว่าที่ว่าจะต้องแบบ เนี่ยการลงโทษ อันนี้คือความอิจฉาริษยากับโรคซึมเศร้า ซึ่งตรงสองใบนี้มันเป็นตัวบอกอะว่า คุณอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะส่วนเขาเป็นคนที่แบบเนี่ยคือเป็นคนขี้อิจฉา <laughs> มันเหมือนคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าทะเลาะกับคนขี้อิจฉาหรือเปล่า นี่ก็คือการอันนี้อุปกรณ์ถอนฟันการทรมานในช่องปาก การลงโทษเหยื่อ ขาดทุนไม่คุ้ม คุณไม่คุ้มค่ามากพอที่เขาจะทะเลาะด้วย มันเสียเวลาที่จะทะเลาะกับคนอย่างคุณสู้เขาเนี่ย ไปหาเค้กกิน หรือไดเอทอะไรยังจะดีกว่าเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเนี่ย nutrition of fruits ก็คือฉันไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินน่ะแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรเงี้ยคือเขาอยากจะบอกคุณว่าฉันน่ะเอาเวลาเนี่ยไปกินเค้กเอาเวลาไปเลี้ยงควายเอาเวลาไปเลี้ยงลูกดีกว่า ฉันทะเลาะกับเธอมันไม่คุ้มอ่ะเพราะว่าเธอเป็นคนหัวกบฏ เธอมองคนอื่นเป็นเหยื่อ เพราะเธอเป็นมนุษย์กินคน เธออ่ะเป็นคนที่ชอบมองคนอื่นอ่ะโง่กว่า แล้วเธออ่ะก็ไปเอาเปรียบเขาไปโกงเขา ฉันเห็นนะว่าเธออ่ะเป็นโรคซึมเศร้า เธอนิสัยขี้ฉา เธอชอบมองคนอื่นเป็นเหยื่อ แล้วเธอก็เป็นพวกหัวกบฏด้วย เป็นพวกเลเบลอ่ะ ไม่พูดไปก็เสียเวลา ทะเลาะกับคนที่พูดไม่รู้เรื่องมันเสียเวลา ทะเลาะกับคนที่ชอบเอาชนะมันเสียเวลา ทะเลาะกับคนที่แบบมองคนอื่นเป็นเหยื่อมันเสียเวลา เขามองว่าคุณอะแบบไม่ใช่คนดีที่คุยกันรู้เรื่องอะ ตัวเขาเองเขาก็รู้สึกนะว่าตัวเขาเองก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกัน เขาก็เลยรู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่อาจจะดีกว่า เพราะไพ่มันก็ขึ้นว่าเหมือนคนคนนี้เขาอยากจะฟรีดอม เขาต้องการที่จะเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเลือกแล้วว่าเขาอยากจะเป็นอิสระ นั่นแปลว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่ยุ่งกับคุณ ต่างคนต่างอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ